สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชี้ทางหมอพยาบาลหายเหนื่อย หมอปุยเมฆชี้หนทางที่จะทำให้หมอพยาบาลหายเหนื่อย หมอปุยเมฆ ณภัสสรนักแสดงสาวดีกรีคุณหมอ วีระยุทธวิไลชี้หนทางที่จะทำให้หมอพยาบาลหายเหนื่อย คือระบบสาธารณสุขที่ดี ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับโตโน่ภาคิน กับภารกิจว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขง ระยะทางไปกับ 15 กิโลเมตร โครงการ One Man and the River หนึ่งคนว่ายหลายคนให้ เพื่อหาเงินไปช่วยโรงพยาบาลนครพนมของไทย และโรงพยาบาลแขวงคำม่วน สปป.ลาว ซึ่งมีประชาชนร่วมให้กำลังใจกันล้นหลาม ซึ่งยอดบริจาคตอนนี้ก็ทะลุ 68 ล้านบาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ยังมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางด้านนักแสดงสาวดีกรีคุณหมอ หมอปุยเมฆ ณภัสสร วีระยุทธวิไล ก็ได้เคลื่อนไหวผ่านทางทวิตเตอร์ @ปุยเมฆสเตอร์ ระบุว่าทางเดียวที่จะทำให้หมอพยาบาลหายเหนื่อย คือระบบสาธารณสุขที่ดี กำหนดนโยบายชั่วโมงการทำงาน หรือจำนวนภาระงานต่อหมอแต่ละคนที่ชัดเจนและใช้ได้จริงจ้ะพูดเลย และทางด้านปุยเมฆยังได้รีทวิตข้อความระบุว่า ชั่วโมงการทำงานที่ไม่เกินเป็นเรื่องที่ถูกต้องและดีมาก สมองควรได้รับการพักไม่ควรเหนื่อยล้าเกิน 12-16 ชั่วโมง แต่ถ้ากำลังคนไม่พอก็จะกลายเป็นไม่ต้องต่อเวรยาว เพื่อไม่ให้ชั่วโมงเกิน แต่ต้องทำงานแทบทุกวันไม่มีวันหยุด เพราะพอไม่ต่อเวรคนก็จะไม่พอ สภาพแย่ไม่ต่าง นอกจากจะมีคนมาทำเพิ่มเพื่อไม่โหลดและได้หยุด ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ